ทุเทียโอ้ยพี่กายยายดูไปไต่เอาทุเรียนพี่น้องเห็ดบัดเชียงเครือคนเลยพี่น้อง หากันพี่น้องเอ้า เพิ่นขี้ห้อยเพิ่นเจ็บเห็ดปวกไก่หน่อยเอาละแม่ม เห็ดปวกไก่หน่อยเกิดพี่น้องเนาะฝนตกพี่น้องนี่ มีแต่เห็ดดอกขาวได้พี่น้องจ้ะบ่มีเห็ดดอกแดงบ่มีเห็ดหาดได้พี่น้อง มื้อนี้ยายด่วนได้เห็ดดอกเนาะ เสร็จสิ้นของการเดินป่าจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้ะคือเก่าพี่น้อง ก็พอได้กินคือเก่า ก็ซ้ำพอได้กินกัน มีอยู่ โอเคค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุเทียโอ้ยพี่กายยายดูไปไต่เอาทุเรียนพี่น้องเห็ดบัดเชียงเครือคนเลยพี่น้อง จ้าแม่นเห็ดไข่เห็ดไข่พี่น้อง กะ เอวนะคะ มันพี่น้องมัน แต่ว่า เอาเว้าจริงๆพี่น้องปีนี้เห็ดบ่หลายคือปียายด่วนทุเทียโอ้ยพี่กายยายด่วนไปไต่เอาทุเรียนพี่น้องเห็ดบัดเชียงเครือคนเลยพี่น้อง จะหาเห็ดหยัง เอ้ยเป็นไงพี่น้องนี่แหละครับพี่น้องคันมาป่าเห็ดก็ต้องได้ยินเสียงเจ้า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 เอิญนะ เพราะว่ายายด่วนอิ่มแล้ว กินแต่เห็ดหาดว่านไก่แกงเห็ดหาด ก็แซ่บอยู่พี่น้องก็บ่ลืมบุญคุณดอกก็แซ่บอยู่ดอกแต่ว่า ปลาพี่น้อง ปลาเห็ด นะ ก็พอทุเทียโอ้ยพี่กายยายด่วนไปไต่เอาทุเรียนพี่น้องเห็ดบัดเชียงเครือคนเลยพี่น้อง เอา ก็ยังพออยู่พี่น้อง แม่นก็ บ่เอา มา ก็เลยได้แต่เห็ดดอกมัน พี่น้องนี่ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพี่น้องเสร็จสิ้นภารกิจ ที่หาเห็ดพี่น้อง โง่มาหารถ ได้หลายค่ะ นะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการรับชมนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้าได้หลายค่ะ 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 นะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการรับชมนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้าเอวนะคะ มันพี่น้องมัน แต่ว่า เอาเว้าจริงๆพี่น้องปีนี้เห็ดบ่หลายคือปียายด่วน ก็ได้คือกัน นี่มื้อนี้ยายด่วนเอามีแต่เห็ดดอกเด้ เพราะว่ายายด่วนอิ่มแล้ว กินแต่เห็ดหาดว่านไก่แกงเห็ดหาด ก็แซ่บอยู่พี่น้องก็บ่ลืมบุญคุณดอกก็แซ่บอยู่ดอกแต่ว่าก็เห็ดปวกไก่น้อยเกิดพี่น้อง นี่ ก็ได้คือกัน นี่มื้อนี้ยายดวนเอามีแต่เห็ดดอกได้พี่ก็ซ้ำพอได้กินกัน มีอยู่ โอเคค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ นะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการรับชมนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้า ทุเทียโอ้ยพี่กายยายดวนไปไต่เอาทุเรียนพี่น้องเห็ดบัดเชียงเครือคนเลยพี่น้อง ก็ บ่เอา ก็เลยได้แต่เห็ดดอกมัน พี่น้องนี่หากันพี่น้องเอ้า เพิ่นขี้ห้อยเพิ่นเก็บเห็ดปวกไก่หน่อยเอาละแม่ม เห็ดปวกไก่หน่อยเกิดพี่น้องเนาะ ฝนตกค่ะ เนาะ ได้เห็ดดอกได้เห็ดดิน เห็ดข้าวแป้งนะคะเห็ดน้ำหมากจ้ะพี่น้องมื้อเห็ดอันเห็ดหาได้ด่วนบ่เอามื้อนี้ออกค่ะ เนาะ ได้เห็ดดอกได้เห็ดดิน เห็ดข้าวแป้งนะคะเห็ดน้ำหมากจ้ะพี่น้องมื้อเห็ดอันเห็ดหาได้ด่วนบ่เอามื้อนี้ อันบ่คันได้เล่นเฟซนะ บ่คันได้เล่นเดี่ยวนะนั่นจังหลายพี่น้อง ยายด่วนมาสองเทียสามเทียกัน ได้เต็มตาเต็มตาก็ บ่เอา ก็เลยได้แต่เห็ดดอกมัน พี่น้องนี่ได้กินพี่น้องมีปลาเดียวนี่ล่ะ ก็อีกปลาหนึ่งกับปลาเชียงเครือก็บ่ให้ไปดอกพี่น้องมันไกล มันมีรถมีเรือไปคือหมู่เพิ่น น้องเจ้าพ่อวะ ทุเทียโอ้ยพี่กายยายโดนไปไต่เอาทุเรียนพี่น้องเห็ดบัดเชียงเครือคนเลยพี่น้อง ยายโดนก็รอแต่ว่าก็อยู่รอรถแหละค่ะพี่น้องจ้ะ นะ ภารกิจมื้อนี้เป็นวันที่สองนะคะพี่น้องเนาะ มาอีกแล้วก็เห็ดปวกไก่น้อยเกิดพี่น้อง ทุเทียโอ้ยพี่กายยายโดนไปไต่เอาทุเรียนพี่น้องเห็ดบัดเชียงเครือคนเลยพี่น้อง อันนี้รอปลารอมอง รถจอดพี่น้องมาพ่อยาย ยายเพิ่งมา หนูจะหาเห็ดอะไร ก็ซ้ำพอได้กินกัน มีอยู่ โอเคค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณอันนี้มาเท่านึงนี่ค่ะ เต็มตาก็ยากพี่น้อง แต่ว่าก็ได้อยู่ค่ะได้ ก็ได้คือกัน ก็บ่ว่าบ่ได้ทุเทียโอ้ยพี่กายยายโดนไปไต่เอาทุเรียนพี่น้องเห็ดบัดเชียงเครือคนเลยพี่น้อง อันบ่คันได้เล่นเฟซนะ บ่คันได้เล่นเดี่ยวนะนั่นจังหลายพี่น้อง ยายด่วนมาสองเทียสามเทียกัน ได้เต็มตาเต็มตาเอวนะคะ มันพี่น้องมัน แต่ว่าเอาเว้าจริงๆพี่น้องปีนี้เห็ดบ่หลายคือปียายด่วนจ้าแม่นเห็ดไข่เห็ดไข่พี่น้อง กะ เนาะ เสร็จสิ้นของการเดินป่าจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้ะคือเก่าพี่น้อง ก็พอได้กินคือเก่า สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพี่น้องเสร็จสิ้นภารกิจ ที่หาเห็ดพี่น้อง โง่มาหารถพี่น้องนี่ มีแต่เห็ดดอกขาวเด้พี่น้องจ้ะบ่มีเห็ดดอกแดงบ่มีเห็ดหาดเด้พี่น้อง มื้อนี้ยายด่วนได้เห็ดดอก อีน้องเรารอหาเห็ดทานพี่น้อง ก็เห็ดปวกไก่น้อยเกิดพี่น้อง ยายด่วนก็รอแต่ว่าก็อยู่รอรถแหละค่ะพี่น้องจ้ะ นะ ภารกิจมื้อนี้เป็นวันที่2นะคะพี่น้องเนาะ มาอีกแล้วค่ะ เนาะ ได้เห็ดดอกได้เห็ดดิน เห็ดข้าวแป้งนะคะเห็ดน้ำหมากจ้ะพี่น้องมื้อเห็ดอันเห็ดหายายด่วนบ่เอามื้อนี้เอวนะคะ มันพี่น้องมัน แต่ว่าเอาเว้าจริงๆพี่น้องปีนี้เห็ดบ่หลายคือปียายด่วนจ้าแม่นเห็ดไข่เห็ดไข่พี่น้อง จะหาเห็ดหยัง เอ้ยเป็นไงพี่น้องนี่แหละครับพี่น้องคันมาป่าเห็ดก็ต้องได้ยินเสียงเจ้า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 เอิญนะ เพราะว่ายายด่วนอิ่มแล้ว กินแต่เห็ดหาดว่านไก่แกงเห็ดหาด ก็แซ่บอยู่พี่น้องก็บ่ลืมบุญคุณดอกก็แซ่บอยู่ดอกแต่ว่า เพราะว่ายายด่วนอิ่มแล้ว กินแต่เห็ดหาดว่านไก่แกงเห็ดหาด ก็แซ่บอยู่พี่น้องก็บ่ลืมบุญคุณดอกก็แซ่บอยู่ดอกแต่ว่าก็ซ้ำพอได้กินกัน นี่อยู่ โอเคค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณยายด่วนก็รอแต่ว่าก็อยู่รอรถแหละค่ะพี่น้องจ้ะ นะ ภารกิจมื้อนี้เป็นวันที่2นะคะพี่น้องเนาะ มาอีกแล้ว เอา ก็ยังพออยู่พี่น้อง แม่นอันนี้มาเท่านึงนี่ก็ เต็มตาก็ยากพี่น้อง แต่ว่าก็ได้อยู่ค่ะได้ ก็ได้คือกัน ก็บ่ว่าบ่ได้พี่น้องนี่ มีแต่เห็ดดอกขาวเด้พี่น้องจ๋า บ่มีเห็ดดอกแดงบ่มีเห็ดหาดเด้พี่น้อง มื้อนี้ยายด่วนได้เห็ดดอกยายด่วนก็รอแต่ว่าก็อยู่รอรถล่ะค่ะพี่น้องจ๋า นะ ภารกิจมื้อนี้เป็นวันที่2นะคะพี่น้องเนาะ มาอีกแล้วก็เห็ดปวกไก่น้อยเกิดพี่น้อง นี่ ออกมาหารถเด้อพี่น้อง เป็นทางแปดแล้ว เป็นทางแปดแล้วนะคะ นี่ เพราะว่ายายด่วนอิ่มแล้ว กินแต่เห็ดหาดว่านไก่แกงเห็ดหาด ก็แซ่บอยู่พี่น้องก็บ่ลืมบุญคุณดอกก็แซ่บอยู่ดอกแต่ว่ายายด่วนก็รอแต่ว่าก็อยู่รอรถล่ะค่ะพี่น้องจ้ะ นะ ภารกิจมื้อนี้เป็นวันที่2นะคะพี่น้องเนาะ มาอีกแล้วอันนี้รอปลารอมอง รถจอดพี่น้องมาพ่อยาย